การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนโดนแม่ทิ้ง สำหรับแนวอายุ 13 ปีขึ้นไป ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียส ตามไปรับชมที่ช่องนี้ได้เลย Lovely Sakura Grow Up ค่ะ สำหรับแนวทั่วไปในวันนี้ยำรวม 3 หัวข้อเลยค่ะ อาจจะแอบดราม่าเล็กน้อย แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ
ผมยอมรับว่าผมคบซ้อน แต่คนที่ผมเลือกน่ะคือคุณนะ
อะไรกันเนี่ย เขาแอบมีผู้หญิงคนอื่นมาตั้งนานแล้ว แล้วเขาก็เพิ่งบอกเลิกฉัน ทั้งที่ฉันมีลูกกับเขา ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ไหวหรอก ฉันอายเขา ใครๆ ก็จะตาหน้าว่าฉันท้องไม่มีพ่อ
อะไรเนี่ยนางแฟง หายไปตั้งหลายปี อยู่ๆก็หอบหิ้วลูก ทั้งไทย ทั้งเทศมาให้ข้าเลี้ยง โอ้ยแม่ อย่าบ่นน่ะ อีกอย่างฉันไม่ได้ชื่อแฟงแล้ว ฉันชื่อแฟร์ อ่ะ นี่นางเด็กผมทองนั่นน่ะ พ่อมันเป็นฝรั่ง ชื่อแฟมี่ ส่วนนางเนี่ย ชื่อนางดาว นี่หรือว่า เอ็งไปทำงานอย่างว่ามาใช่ไหม อย่าถามมากนะแม่ แม่ก็เลี้ยงเลี้ยงมันไป เดี๋ยวฉันส่งเงินมาให้ก็แล้วกัน เอ๊ะนางนี่
ขอโทษนะ แม่เลือกคนดีๆให้แล้ว แม่เลี้ยงเองไม่ได้อีกต่อไปแล้วนางมะลิเอ้ย ไม่น่ามาเสียท่าให้ผู้ชายในเมืองเลย
อะไรกันน่ะ ผู้หญิงคนนั้นรีบวิ่งไป แล้วก็เสียงเด็กอย่าบอกนะ โถเอ้ย ลูก เด็กผู้หญิงสินะ โดนเอามาทิ้งไว้ ไม่เป็นไรนะ อยู่กับซิสเตอร์นะลูก ซิสเตอร์จะให้หนูชื่อไมค์ก็แล้วกัน เวลานี่มันผ่านมาไวจริงๆ ไปโรงเรียนดีๆนะลูกไมค์
ค่ะ ซิสเตอร์
รถโรงเรียนจะมาแล้วลูก เอาละแฟมี่ ดาว ตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ คุณยาย เดี๋ยวช่วงเย็นพวกหนูกลับมากินข้าวด้วยนะคะ
อุ๊ยตาย ดูยายสามคนนั่นสิ แก๊งเด็กโดนแม่ทิ้ง
เฮ้ย จะมีสักวันไหม ที่ไม่ต้องเจออะไรแบบนี้น่ะ ไม่เป็นไรนะแฟมี่ เราสามคนก็โดนแม่ทิ้งจริงๆนั่นแหละ พูดไม่ออกเลย
อ่ะ เดี๋ยวครูมา หัวหน้าห้อง ใครเสียงดังจดชื่อเอาไว้นะ
นะคะ คุณยาย คุณยายรู้นี่คะ แฟมี่กับดาว อยากเจอคุณแม่สักครั้ง นั่นสิคะ คุณยาย คุณยายบอกเถอะนะคะ ว่าคุณแม่อยู่ที่ไหน
อ่ะก็ได้ลูก แต่เขาอาจจะไม่ได้อยากเจอพวกหนูสองคนก็ได้นะ เผื่อใจเอาไว้บ้าง นี่คุณพี่คะ นวดให้ขนาดนี้ ติ๊บติ๊บบ้างนะ
ติ๊บน่ะพี่ให้เฉพาะคนโสด โสดไม่มีลูก ไม่มีครอบครัว หนูแฟน่ะมีหรือเปล่า
อุ๊ย พี่คะ แฟร์จะมีได้ยังไงล่ะ ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มี
คุณแม่คะ
แหม พี่คะ ไม่ใช่หรอกค่ะ เด็กพวกนี้น่ะ ถ้าจะเข้าใจอะไรผิด เดี๋ยวแฟร์ไปคุยแป๊บหนึ่งนะคะ หนูจ๊ะ มานี่มา แม่หนูเป็นใคร เดี๋ยวฉันช่วยตามหาให้นะ รู้ตัวไหมว่าเกือบพังหมดแล้ว อู่ข้าวอู่น้ำของฉัน มาทำไมเนี่ยพวกแก
คุณแม่คะ แฟมี่กับดาวไม่เคยเจอคุณแม่สักครั้ง พวกเราก็แค่อยากมาเจอเท่านั้นค่ะ นั่นสิคะ เราก็แค่อยากมาเจอ อยากมากอดคุณแม่
ไม่ต้องมาทำซึ้งอะไรแถวนี้ ฉันส่งเงินส่งทองให้ใช้ มันก็ดีแล้ว แล้วก็รีบๆกลับไปซะด้วยนะ
คุณแม่ เดี๋ยวสิคะคุณแม่ คุณแม่เคยรักพวกหนูบ้างหรือเปล่าคะ
อย่ามาที่นี่อีก ซิสเตอร์ขอโทษนะลูกไมค์ที่ซิสเตอร์ไม่รู้เลยว่าแม่ของไมค์อยู่ที่ไหน
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเข้าใจ ก็วันนั้นซิสเตอร์เห็นแม่ของหนูไม่ถนัดนี่คะ แม่เล่นวิ่งหนีไปเลย
จ้ะ วันนั้นน่ะ ฝนมันตกหนักมากด้วย ไมค์ซิสเตอร์รักหนูนะ รักเหมือนลูกสาวแท้ๆ ซิสเตอร์เชื่อว่าสักวันเนี่ย หนูต้องได้เจอแม่หนูแน่ๆจ้ะ
ระหว่างนั้นก็อย่าเที่ยวทำตัวสัมสอนเหมือนแม่ตัวเองล่ะ ไม่อย่างนั้นประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอย
เอ๊ะ นี่หมี เราเป็นเมดเข้ามาทำความสะอาดก็ทำไป ไม่ต้องแสดงความเห็น
ค่ะ โอบกันเข้าไปเถอะค่ะซิสเตอร์ ระวังมันจะทำงามหน้าสักวันก็แล้วกัน แฟมี่ ดาว ฉันได้มาเจอแม่ แต่ปรากฏว่าได้มาเจอที่นี่ มาเจอช้าไปหน่อยแฮะ แต่เธอก็ได้เจอนี่นา ไม่เป็นไรหรอกไม เธอสองคนก็เก่งชะมัด ทั้งที่แม่ทำแบบนั้นใส่ ก็ยังเติบโตมาได้ จนถึงวัยทำงานทุกวันนี้น่ะ เพื่อน ผู้หญิงเราน่ะ เก่งกว่าซูเปอร์แมนซะอีกนะ เลือดออกทุกเดือน แต่ก็ยังไม่ตายเลย เรื่องแค่นี้ชิวๆ อุ๊ย ไม่ คุณอาร์มที่เจอกันบ่อยๆนี่นาหนที่3แล้ว สงสัยจะเป็น นี่สองคนนี้นี่ พอเลย เลิกแซวได้แล้ว พรหมลิขิตในสุสานอย่างนั้นเหรอ อาจจะเป็นอะไรที่ดูแปลกๆ แต่มันก็ไม่เลวนะ
เนื่องจาก 3 หัวข้อนี้นะคะ ไปในทางทิศเดียวกัน ก็เลยสามารถรวมออกมาได้สำเร็จแบบที่เห็นค่ะ ถ้าอยาก support ช่วยพี่แตงกวานะคะ นอกจากกดไลค์แล้ว อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วย และ FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปใช่ไหม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้รอเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย